สวัสดีครับ วันนี้ ชลบุรี Accessory มีเป็น Car Wi-Fi Mirror Link นะครับ ก็กล่องจะเป็นลักษณะนี้สำหรับตัวนี้ใช้สำหรับการเชื่อมต่อ iPhone นะครับ กับ หน้าจอของ Legender ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ในกล่อง ที่ให้มานะครับ ก็จะมีการบรรจุมา เป็นแบบนี้เป็นสาย เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ อีกด้านหนึ่ง เป็น Type C นะครับ ก็จะเสียบไว้ในลักษณะแบบนี้ มองพอมองภาพออกนะครับ ประมาณแบบนี้ ในการเชื่อมต่อที่มันยากเพราะว่า จอที่ติดมากับรถเนี่ย คือจอ Android นะครับ ไม่สามารถจะนำ iOS หรือว่า Apple ไปเชื่อมต่อได้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เรานำสาย ไปเสียบ ช่องนะครับ แบบนี้ช่องที่มีให้มากับเครื่องนะครับ รอไฟแสดงสถานะการทำงาน มันติดขึ้นมานะครับ
นี่
อ่า นี่ครับ
ค่ะพี่
จอมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ก็เราให้ติ๊กกดยอมรับ จากนั้นที่เครื่องเราก็เปิดบลูทูธนะครับ เดี๋ยวมันจะ เชื่อมต่อกันเอง เราก็ไปกดที่ การแคสหน้าจอนะครับ อ่า แล้วก็มีสัญลักษณ์ให้เรา connect เลือก อ่า จะรับสัญญาณ Wi-Fi จากที่ไหนก็คือจาก อ่า ตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็เลือกได้เลย ว่าเราจะให้มัน ต่อกับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากแหล่งไหนนะ นี่พอ ต่อแล้ว เราก็ที่หน้าจอของเราเราก็ไปที่การสะท้อนหน้าจอนะครับ ที่มือถือ iPhone เรา นะครับ อ่า ทีนี้ก็จะเปลี่ยนขึ้นมาเป็นแบบนี้ อ่า ปัจจุบันนี้ เนี่ยนะครับ เป็นหน้าจอเดียวกันละ ทีนี้การเชื่อมต่อง่ายมากครับ ก็ได้ทุกอย่าง ทีนี้เห็นไหมครับ จอขึ้นมาแล้ว ลองเล่น YouTube ดู
ไม่ได้ได้แต่ข้างใน
ทำไมนะ อ๋อคืออันเนี้ยมันก็จะดับ
ในนี้ไม่ได้ไม่ได้ มันก็จะหยุดใช่
สำหรับเวลาเราเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ หน้าที่หน้าจอโทรศัพท์เราก็จะหยุด แต่สัญญาณภาพก็จะส่งไปที่ หน้าจอรถเรานะครับ เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ตัว iPhone ของเราด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเราใส่ไปแล้วเรากลับมีสายปลดล็อกหน้าจอนะครับทำให้เวลารถเราวิ่งเนี่ย จอมันจะไม่ดับ แฟนเราลูกเราอะไรก็จะสามารถดู ดูทีวีได้
ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อันนี้คือ iPhone นะครับ สามารถต่อได้เลย หมดปัญหา การเชื่อมต่อไม่ได้กับ ระหว่างจอ Android กับเครื่อง iPhone นะครับ ตัวนี้จบปัญหานี้เลย ทีเดียวจบนะครับ เราก็จะมีคู่มือไว้ให้ด้วยนะครับ ดูคู่มือ คู่มือจะเป็น มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ ภาษาไทยนะครับ สามารถต่อได้ไม่ยากนะครับ ซื้อไปเสียบต่อใช้เองได้เลยครับ